สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระและความรู้ดีๆมาฝากทุกท่านให้ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ประหยัดค่าไฟในบ้านง่ายๆกับ สิบ วิธีลดค่าไฟได้จริงที่ช่างไม่เคยบอกคุณ เราทุกคนต่างมีไฟฟ้าใช้กันเกือบทุกบ้าน และยิ่งในช่วงอากาศร้อนก็ยิ่งใช้กันมากขึ้น ซึ่งหลายครั้งเราก็ใช้จนลืมตัวว่าไฟฟ้าไม่ได้ให้ใช้ฟรีๆ พอรู้ตัวอีกทีก็เห็นบิลค่าไฟมาที่บ้าน ซึ่งก็ทำเอาเหงื่อตกไปตามๆกัน และในวันนี้ทางช่องของเราก็มี สิบ วิธีการประหยัดไฟมาฝากทุกคน ซึ่งรับรองว่าจะช่วยให้คุณประหยัดค่าไฟไปได้มากเลยทีเดียว หนึ่ง วิธีเปิดแอร์อย่างประหยัด ถือเป็นตัวดับร้อนได้อย่างดีเลยทีเดียว และในปัจจุบันทุกๆบ้านต่างก็มี ซึ่งบางบ้านก็มีมากกว่าสองตัวด้วยซ้ำ การใช้แอร์อย่างประหยัดทุกๆครั้งก่อนทำการเปิดแอร์ เราควรเปิดหน้าต่างในห้องทุกบาน และนำพัดลมมาเป่าเอาความร้อนออกไป และหลังจากนั้นก็จึงปิดหน้าต่างให้สนิท แล้วทำการเปิดแอร์ การทำวิธีนี้จะช่วยพัดเอาอากาศอบอ้าวออกไปจากห้องก่อน เมื่อเปิดใช้งานแอร์ แอร์จะได้ไม่ทำงานหนักมาก อาจจะใช้พัดลมช่วยเป่าความเย็นให้แอร์กระจายไปทั่วทั้งห้อง รับรองแอร์ไม่ทำงานหนัก และยังประหยัดค่าไฟได้ดีอีกด้วย สอง การเปิดใช้เครื่องดูดฝุ่น หากบางบ้านไม่ได้มีฝุ่นมาก หรือขนของสัตว์เลี้ยงที่ต้องคอยดูแลทำความสะอาดทุกวัน ก็ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นทำความสะอาดทุกวันก็ได้ จะใช้วิธีกวาดถูตามปกติน่าจะดีกว่า เป็นการประหยัดค่าไฟไปในตัวอีกด้วย จากที่เคยใช้เครื่องดูดฝุ่นทุกวัน ก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นใช้อาทิตย์ละครั้งเพื่อความสะอาดมากยิ่งขึ้น สาม ถอดปลั๊กทุกครั้งหลังจากเลิกใช้งาน เชื่อได้เลยว่ามีอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านอยู่หลายชิ้นที่เราไม่เคยถอดปลั๊กออกเลยแม้เพียงครั้งเดียว ใช้เพียงวิธีการปิดสวิตช์ไฟเท่านั้น แต่การปิดสวิตช์ไฟเพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้เกิดการตัดกระแสของไฟฟ้า เพราะตราบใดที่ปลั๊กยังคงเสียบอยู่ กระแสไฟฟ้าก็จะวิ่งวนอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้า ดังนั้นเมื่อเราเลิกใช้งานก็ควรปิดสวิตช์และดึงปลั๊กออกทุกครั้ง สี่ ใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์แทนหลอดไส้ ถึงแม้หลอดฟลูออเรสเซนต์จะมีราคาสูงกว่าหลอดไฟตามปกติ แต่ก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ไม่เสียง่ายเหมือนกับหลอดไส้ หรือหลอดไฟที่ใช้สตาร์เตอร์หรือบัลลาสต์ อีกทั้งยังใช้ไฟน้อยกว่าหลอดอื่นถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้การใช้ไฟฟ้าลดลงไปได้มาก ห้า ใช้เตารีด รีดครั้งละมากๆ การที่เตารีดต้องสตาร์ทตัวมันให้ร้อน ก็ถือเป็นช่วงเวลาที่กินไฟมากกว่าการรีดผ้าเป็นเวลานานๆ หากเรารีดวันละชุดสองชุด จะทำให้การสตาร์ทไฟของเตารีดต้องทำบ่อยครั้ง ถือเป็นปัญหาทำให้เปลืองไฟมาก เราควรตั้งเตารีดให้ร้อนเพียงครั้งเดียว และใช้เวลากับการรีดผ้าครั้งละมากๆ จะถือเป็นการประหยัดไฟฟ้าได้ดี หก ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเท่าที่จำเป็น ให้คุณผู้ชมลองมาคิดดูว่าอุปกรณ์ชนิดไหนบ้างที่เราใช้บ่อยเกินความจำเป็น เช่น หม้อทอด กระทะไฟฟ้า เครื่องปั่น เตาอบ และไมโครเวฟเป็นต้น อุปกรณ์เหล่านี้จัดได้ว่าเป็นตัวกินไฟมาก หากเราเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงซะ แล้วหาอย่างอื่นมาทดแทน อย่างเช่น พวกเตาแก๊สทำอาหารเป็นต้น เจ็ด การจัดระเบียบตู้เย็น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม หากเราต้องป้องกันไม่ให้บูดหรือเสีย เราจะนำมาแช่ตู้เย็นทั้งหมด ไม่เว้นแม้แต่ของที่เราทานไม่หมด เราก็จะเก็บเอาไว้ในตู้เย็น เพื่อที่จะได้นำมาทานต่อ หลายครั้งที่เราลืมอาหารเหล่านี้แช่ไว้คาตู้เย็น จนเกิดการเน่าเสีย กลายเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค และกลายเป็นแบคทีเรียในที่สุด สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้เราเสียค่าไฟไปโดยใช่เหตุ รวมถึงการแช่อาหารเครื่องดื่มไว้ในตู้เย็นปริมาณมากๆ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตู้เย็นใช้ไฟทำความเย็นมากขึ้นอีกด้วย แปด เลิกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้า หรือมีดโกนหนวดไฟฟ้า หรืออะไรก็ตามที่มีอุปกรณ์มาทดแทนโดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้า เช่น แปรงสีฟันธรรมดา มีดโกนหนวดธรรมดาเป็นต้น หลายอย่างที่เราจำเป็นต้องชาร์จแบตเตอรี่แล้วนำมาใช้ อุปกรณ์เหล่านี้ทำให้เราเสียค่าไฟไปโดยใช่เหตุ เก้า ปิดเมื่อไม่ได้ใช้งาน ในส่วนของข้อนี้เราขอพูดถึงการใช้ไฟส่องสว่างภายในบ้าน เมื่อตกเวลากลางคืน บางบ้านก็เปิดไฟเสียทั่วบ้าน ซึ่งบางดวงก็ไม่ได้มีความจำเป็นในการใช้งาน ดังนั้นเราควรเปิดเฉพาะไฟที่เราใช้งาน ดวงไหนไม่ได้ใช้ก็ปิดเสีย รับรองว่าสิ้นเดือนมาค่าไฟต้องลดอย่างแน่นอน สิบ ติดตั้งเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหว ถึงแม้อาจเป็นการลงทุนที่มากจนเกินไป แต่ถือว่าผลที่ได้คุ้มค่ามาก โดยเฉพาะกับคนที่ขี้ลืม ตัวเซ็นเซอร์นี้จะทำหน้าที่จับความเคลื่อนไหวภายในบ้าน หากมันไม่สามารถจับความเคลื่อนไหวได้ในระยะเวลาหนึ่ง มันก็จะทำการสั่งปิดไฟไปโดยอัตโนมัติ เป็นอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวก แถมยังช่วยทำให้ประหยัดค่าไฟอีกด้วย การประหยัดไฟนอกจากจะลดค่าไฟฟ้าเบาเงินในกระเป๋าแล้ว มันยังช่วยทำให้บรรยากาศโลกน่าอยู่ขึ้นอีกด้วย คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิป แล้วถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ ก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ